ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ่ จ่าโบ่เมียนมา30 กิโลพม่า บ้านจ่าโบ่ เมียนมาบ้านจ่าโบ่
กินก่อนค่อยไปเช็คอิน
สวัสดีครับ โอ้โหนึกว่าร้านปิดแหม อุตส่าห์ตั้ง
ปิดเหมือนกันรู้สึกว่าพี่จะมาหนูก็เลย
อุตส่าห์ตั้งใจมา
ต้องเขียนเขาจำไม่ได้ชื่อด้วยมา
แม่ค้าทำจานสั้น
เอ้ย
ที่อยู่ให้ด้วยก็ได้ค่ะ
อุตส่าห์ตั้งใจมานึกว่าร้านปิดโอ้โหนี่น่ากินทั้งนั้นเลย
มีเล็กใหญ่มีขาวมาม่า
เส้นหมี่
เอาเล็ก
เอาเล็กนะ
อันนี้แบบของเด็กเด็กเด็ก
อันนี้ของผู้ใหญ่ใช่ไหม
อยากได้ต้มยำ
โอเคต้มยำโอเคต้มยำ
ต้มยำ
เอาละต้มยำสาม
อีกคนนึงแหละ
โอ้แม่ค้ามีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย
สวยทะลุแม็กเลยใช่ไหมคะ
สวยทะลุแม็ก
โอเค
สวยทะลุแม็ก
ไม้ใส่ผัก
บ้านจ่าโบ่
นี่มาเลยเรือขอโทษ ขอโทษจ้า มาได้ที่สั่งโอเค
ตอนเช้าขายตั้งแต่กี่โมงฮะเนี่ย
เปิด7 โมงค่ะ
7 โมงเช้าเนาะถึงกี่โมงตอนเย็น
4 โมงเย็น
4 โมงเย็น กาแฟก็มี กาแฟก็มี วิวก็ดี
แกก็เป็นจ่าอย่างเงี้ย ไม่รู้แกจะเลื่อนยศเมื่อไหร่
ไม่ต้องยัดเป็นสารวัตรสักที
สั่งแล้วสั่งยัง
ถ้าเกิดไอ้แม่งเกิดไหวเกิดแม่งพังมาทำอะไร
ทำหล่นลงไปกองกันข้างล่าง
เกิดแม่งพุดมาแล้วพัง พังเลย
ก็เจ็บเท่านั้นแหละครับไปคิดยาก
เกิดดินสไลด์ อยู่ลึกลงทุบลงสื่อลงอะไรนะ ไม่ได้ว่า ผมถามว่าเกี่ยวนั่งอร่อยไม่ใช่
ก็เท่านั้นแหละรสชาติ
ไม่ใช่ไอ้หนูแท้ชาติ